กลิ่นรสแล้วก็มีกลิ่นทั้ง3ก,กลิ่นเนี้ยใช้ไหว้พระได้หมดเลยพี่<ช>อูใช้แทนดอกไม้ทุกเทียนได้หมดทุกทั้ง3กลิ่นนะคะทั้งสกลิ่นเลยแต่อสังเกตดูนะครูลำเอียงมากอันนี้อันนี้เหลือแต่ตูดนะคะอันนี้สกุระอันนี้น่าจะเป็นเซตที่ประมาณไม่ไม่สี่ก็ห้าแล้วนะคะ อันนี้อันนี้สังเกตดูนะคะใช้แค่เฉพาะตอนสวดมนต์นั่งสมาธินอกนั้นนะ่ะใช้แบบออกข้างนอกใช้ตลอดนะคะแต่ถ้าอยู่บ้านก็จะใช้ทั้ง3กลิ่นจะบอกว่าถ้าฝนตกช่วงนี้ฝนตกเนาะพี่อูเนานะฝนตกเราก็ต้องใช้น้ํำหอมค่ะทุกคนใช้น้ํำหอมแทนดอกไม้ทุกเทียน คุณมีกลิ่นไหนก็ได้กลิ่นใดกลิ่นหนึ่งเนาะคือแบบนี้รค,รคือจะบอกว่าปกติเราใช้น้ําหอมกันอยู่แล้วแต่อันนี้จะเป็นน้ําหอมอโรมาเทอราปีค่ะคือจะเป็นน้ําหอมที่ไม่มีแอลกอฮอล์เป็นน้ําหอมที่ดูแลในเรื่องของระบบประสาทก็คือทําให้ผ่อนคลายหลับสบายเวลาเราเดินทางไปไหนทุกคนกลิ่นน่ยจะไม่ติดตัวเราแต่กลิ่นน่ะคนที่อยู่ใกล้เราถึงจะได้กลิ่น ใช่เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่ติดกับผิวหนังเราบางคนบอกว่าทําไมน้ําหอมไม่ค่อยมีกลิ่นทุกคนจริงๆน้ําหอมเนี่ยติดทนนานสุดแล้วนะแต่ว่าตัวเราเองจะไม่ค่อยได้กลิ่นแต่ถ้าเป็นแอลกอฮอล์ทุกคนถ้าเป็นแอลกอฮอล์น้าหอมแอลกอฮอล์คุณจะได้กลิ่นเพราะแอลกอฮอล์มันเกาะเข้าใจไหมแอลกอฮอล์มันเกาะติดผ้าแล้วมันทําให้ติดติดติดตัวใช่แต่พอไม่มีแอลกอฮอล์พี่อูอย่างพี่อูเดินผ่านมีลมหรืออะไรจะได้กลิ่นเลยเพราะกลิ่นนะมันหอมอ่อน หอมแอลกอฮอล์หอมลัญจวนหอมใช่หอมละมุนใช่คือใช้ใช้ได้เลยนะคะแล้วฝนตกเราใช้ที่ฝ่ามือแบบนี้ทุกคนวนนะคะวนแบบนี้ค่ะแล้วก็ท่องคาถานะคะเนี่ยพุทธทางนำมาเงินทำมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพลงเพลงพาพาหาหาลือลือพุทธทางนำมาเงินทำมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพลงเพลงพาพาหาหาลือลือพุทธทางนำมาเงินทำมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะ เพ่งพาพาหาหาลือๆอ่ะสามจบแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราจริงๆแล้วการวนน้ําหอมแบบนี้ถ้าเป็นแอลกอฮอล์เขาไม่ให้วนทุกคนความร้อนของเราจะทําให้น้ําหอมไม่ทนนาน <dir Ó S 1> ใช่ถ้าเป็นแอลกอฮอล์เขาจะไม่ให้วนหรือถูนะคะ<ม>ห้ามวนที่ฝ่ามือหรือห้ามถูแต่ถ้าเป็นน้ําหอมอโรมาเทอราปีคือน้ําหอมน้ํามันทุกคนต้องเข้าใจในเรื่องของน้ําหอมอย่างแท้จริงด้วยนะถ้าเป็นน้ํามันต้องกิงค่ะ ต้องต้องใช้ความร้อนค่ะถึงจะติดตัวทนนานนะคะทําไมถึงต้องกิ้งเพราะว่าน้ํามันนะคะจะเป็นตัวทําให้กลิ่นหอมกระจายนะคะเ<ม>นี่ยกิ้งตํามเสื้อผ้ากิ้งแล้วก็ถูแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นน้ําหอมแอลกอฮอล์ห้ามกิ้งแบบนี้นะไม่ได้เลย,เลยถ้าเป็นน้ําหอมแอลกอฮอล์คุณจะมากิ้งแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าความร้อนในร่างกายของเราจะไปทําลายเม็ด อ่ตัวเม็ดหอมอะคะ oh. อ่ะอ่าตัว oh. ที่สร้างกลิ่นตัวที่เป็นหัวเชื้อของพวกแอลกอฮอล์คือความร้อนกับแอลกอฮอล์เขาไม่ถูกกันนะคะมันจึงทําให้กลิ่นของมันนะคะไม่ทนไม่นานไม่ยาวยกับเราได้ไม่นานใช่แต่ถ้าเป็นน้ําหอมที่เป็นน้ํามันนะคะน้ํามันอโรมาเ t h e r ปีน้ํามันที่เป็นอ่น้ํามันที่เป็นน้ำมันหอมระเหออยอ่ะพี่อู mm. ที่ไม่อันตรายที่จะทําให้เราหลับสบายผ่อนคลาย mm. เราต้องใช้ความร้อนช่วย mm. เพราะฉะนั้นทาไมถึงทําเป็นลูกกิ้งหลายคนอาจจะ สงสัยและไม่สงสัยคือเวลากิ้งมันจะเกิดความร้อนพี่โอเวลาเรากิ้งที่ฝ่ามือหรือเวลาเรากิ้งเนี้ยค่ะมันจะเกิดการเสียดสีของแก้วอันนี้กับผิวหนังเราแล้วเรามาถูอ่าใช่เพื่อให้เขาเกิดความร้อนแล้วเขาจะติดทนนานมากสมมุติว่าเราขึ้นรถอ่ะเฮ้ยกลิ่นมันหายเราแค่เอามือเราถูกัน กลิ่นเขาก็จะขึ้นมาอีกแบบนี้ค่ะถ้าคุณอยากได้กลิ่นเราสองคนชามาแล้วเอามือมาันาบบงี้อย่างนี้อ่ะก็หอมนะคะมันก็จะยัวยวนไปอะไรประมาณนี้นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้